ไปเล่นล่องเก่งเด็ก
ไปโอ้นอนไปแล้ว เออเออเออ โอ้ไปแล้ว ว้าว โอ้ยเห็นไหมดูพี่ ตอนนี้เราจะไปเล่นสวนน้ำด้วยนะแล้วก็ไปเล่นล่องแก่งด้วยแล้วก็เล่นสไลเดอร์ด้วยใช่ไหม
เล่นล่องแก่งก่อน
เล่นล่องแก่งก่อนใช่ไหมโอเคได้ แล้วก็เดี๋ยวเล่น เล่นสวนน้ำด้วยเล่นสไลเดอร์ด้วยนะ โอเคไป สวนน้ำนี่นี่สวนน้ำตรงนี้สวยมาก นี่มาแล้วนะโน้มไป
ไปเล่นล่องแก่งก่อน
จ้าเพื่อนเพื่อนเต็มเลยอ่ะ นี่ไงล่องแก่งไปแล้วนู่นไงเข้าไปกันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเล่นล่องแก่ง
ใช่ล่องแก่ง
อยากไปเล่นล่องแก่ง
ใช่เรื่องแก่งสนุกแน่เลย
หนูชอบอยู่แล้ว
นี่ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นนอนตะแคงอยู่อ่ะ เนี่ยมันมีสไลเดอร์เล็กอันเนี้ยเห็นไหมเขาเล่นได้ โอ้ยน้ำพุ่งดูน้ำตรงนี้ดิ น้ำพุ่งกระฉูดโอ้
เลยเลยอ่ะ
สบายมากเลยอ่ะ
ไปเล่นล่องแก่งไปเล่นล่องแก่ง
มาเล่นล่องแก่งเล่นล่องแก่งไปนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
นี่ไงที่ล่องแก่ง
นั่นไง
ไหน
อยากไปเล่นล่องแก่ง
นี่ไงล่องแก่งเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนบอกก่อน บอกเพื่อนเพื่อนก่อนนี่ไงเดี๋ยวเราจะล่องแก่งตรงนี้กันนะแล้วก็จะยาวไปนู่นเลย วงเวียนวงกลมเลย เทไป
ไปกันเลย ไปเล่นล่องแก่งเด็ก
เลือกห่วงยางกันนะ เลือกอันที่เรานั่งกันสามคนอ่ะ ใช่ไหมแบบสามคนนะ
อันไหนอ่ะ
ก็ไปคนเดียวเลยนะเนาะดูพี่ไปคนเดียวเลย
คนเดียว
นี่ไงดูพี่ไปคนเดียวเลยอ่ะนี่ไงสามคนแบบนี้เลยนะ โอเคไหม เนี่ยไปสามคนเลย
เดี๋ยวนาโนนั่งตักแม่
ไปสามคนแบบนี้เลย
อ๋อขึ้นมายืนนะครับนั่งไปหลังครับผมยืนในรูครับ
นะ
อ่าแล้วนั่งไปหลังเลยพ่อ เองก้นไปหลังเลยครับผมไม่ได้
โอ้
แม่พึ่งเลยแม่
ไหนเรานั่งตรงไหน
นี่ไง
เออ
อันนั้นพยายามต้องเลย
หนักมากโอ้ยโอ้ย ไปแล้วไปแล้วเนาะ อันโนมาไปไปก่อน
อันหลังหาพ่อดิ
ไป โอ้โนไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไป โอ้ ไปนิ่มมากเลยนะธโน
ใช่โอ้ อย่าฉีกขาอกดูเดี๋ยวโดน
ฝ่าน้ำตกแล้วโอ้โหตรงนี้นะโนตรงนี้เป็นลาดเป็นทางลาดเลยนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอ้มันไปแล้วเนี่ย
มันจะไหลเร็วแน่เลย
โอ้มันไหลเร็วไปแล้ว
เร็วมากเร็วมากนะโน
โอ้ข้างหน้ามีน้ำตกด้วยนะ
โอ้โห โอ้โนไปเร็วมากเลย
โอ
เออ้ สุดยอดเลย โอ้ยดูน้ำดิ
โอ้ยน้ำแดงแล้ว
ดูน้ำดูน้ำโนระวังน้ำตกนะ
น้ำตกมาแล้ว
เออ น้ำตกว่า โนระวังน้ำตก เออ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  เออเปียกเลยมัน
เปียกไปเลยอ่ะ
เปียกเลย
รอน้องเรามีแว่นตาหนูไม่กลัวเลย ระวังขานะ
นาโนอย่าไปถีบนะโนไม่ต้องทำนะ
เดี๋ยวแม่ทำเองนะเดี๋ยวขานะ
โอ้ยนาโนเนี่ยปลาปู โอ้ยน้ำไม่แรงอ่ะอันนี้ โอ้ไปแล้ว ว้าวโอ้เร็วมาก โอ้เร็วมากเอาโนระวังน้ำตกเข้าจมูก เต็มเต็มเลยนะโน เออเต็มเต็มเลย
ก็จะหมูเปล่า
น้ำนี่เข้าหู
เอาอีกอ่ะ
เอาอีก
เอาไปไป
เอาอีกค่ะ
ไปไปไป
ไปแล้ว
เออดูพี่พี่ดิ
โอ้สนุกจริง
เออไปแล้ว
โอ้ ย
นอนนอนสบายเลยอ่ะเพื่อนๆนอนนอนเลยอ่ะเอานี่ลงสองคนเลย เอาไปวันดูดีก็ว้า อันโน โนมาแล้วเพื่อนๆมาเลย ว้าว สนุกมากเลยโน
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกไป
ไปเอาอีก อ้าว แต่โนไม่รอพ่อเลยอ่ะ ไม่ต้องรอเหรอ
นั่งรอเลย
เอาอีกเอาอีก
นี่คอยดูนะเนี่ยก็ไปแบบเนี้ย เดี๋ยวนั่งไปกับแม่มันจ้า นี่คอยดูพี่ไปนี่ คอยดูพี่พี่ไปนะ เห็นไหมพี่ก็ใส่เสื้อชูชีพเหมือนกัน พอไปถึงนู้นมันเบามากไม่เจ็บเลย เห็นไหมเขานอนไปเลยอ่ะ เขานอนไปเลยอ่ะอ่ะ
ไปไปกับแม่
ไปนั่งกับแม่
เดี๋ยวนอนไปเลยนะ
ขาขา เอาขาขึ้นมาตั้งที่แม่ อ่ะไป เราไปแล้ว เราไปแล้ว โน้พ่อมาแล้วมันช้าพ่อบอกแล้ว มันช้า มาแล้วเรามาแล้วว่ะ ไปแล้วไปแล้วไปก่อนเร็ว
ก่อนเลยค่ะ เอาเป็นกลุ่มเลย
โอ้ยเห็นไหมดูพี่ไม่กลัวเลยอ่ะ ดูดิดูดิดูดิ